ภารกิจของเราคือเข้าไปทำการค้นหา Intel นะครับของ
ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ
หัวหน้า
ตัว Intel นี้
ก่อการร้าย 3 คนนะครับ3นาย
เช็คดีๆนะครับ
Intel ที่เราต้องไปหามีทั้งหมด 3 แผ่นเป็นเอกสาร
หรือ
รูปถ่ายหรือ
ให้จำไว้ด้วยนะครับ
อะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับ Intel ครับประเภท
โน้ตบุ๊ก
อะไรเงี้ยคอมพิวเตอร์ภาพถ่ายเอกสารอะไรต่างๆ
รูปภาพของ
แล้ว
ภารกิจของเรา
เป้าหมายเราแต่งตัวไงฮะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบครับเพราะว่าเราต้องเข้าไปหา Intel เข้าไปหาเอกสารที่เป็นรูปพรรณของเป้าหมายของเรา
ดำเนินการแจ้งให้
ในเมืองเหรอฮะ
ใช่
อย่าวิ่งไปเองนะครับ
ทีนี้
ตามทีม lead มาแล้วเดี๋ยวจะทำการ
ทางสายข่าวบอกมาว่า
เฮ้ buddy นะครับ
Intel เนี่ย
นี่แค่เราจะยังไม่เข้า
จะอยู่บริเวณ
ยังไม่ได้ข้าม
จุด Object
ส่วนถ้า
หรือจุดใกล้เคียง Object
ให้เราทำการยิงตอบโต้
ซึ่งทาง command ก็ได้เล็งไว้ที่โซน B จุดกึ่งกลาง ฉะนั้นเราจะเข้าไปเฉพาะโซนหลัก
อ๋อเฮียมาวิเซล
ใช่ Intel น่าจะมี3อย่างมั้ง มาแล้วนะมาแล้วมาแล้ว RPG มันจะเป็น
เลสถอนมาให้บูคุมแนวถนนเลสถอนมาทางด้านอีสต์ มาอีส เลสมาอีส
โอ้ย
ถอยนะถอยนะผู้อายุนะพี่ไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ย tactical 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 มา
tactical tactical หัวหน้า tactical tactical tactical
เจซีรออะไรแล้วยิงเลยยิงเลยยิงเลยไม่ต้องใช้ AT ไม่ต้องใช้ AT ไปเรื่อยเยอะไปเรื่อยเยอะ บ้านแล้วเจอ
บอลเนี่ยตัวรถปะ
ไม่เห็นไม่เห็นเอา gunner มันก่อนเอา gunner มันก่อน
อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยว่ะวัดถอยเข้ากำแพงมาให้M2จัดการ บอลถอยมา ถอยมาดูให้อยู่ถอยมา เลสเลสเลสระวัง tactical เลสเลสทีมระวัง tactical
หลังมีคนดาว
ถอยเลย
ตามทางใจเข้ามา
tactical อยู่อาทิตย์192 tactical south west smoke out
ขอหมอขอหมอขอหมอรับทราบรับทราบกำลังไปกำลังไป หน้าเราโดนยิงจากข้างหลัง
เข้าเวทด้วย
tactical ครับ tactical หัวหน้าทาง south west
หมอไม่ปลอดภัย หมอถอยออกมาหมอไปไหนหมอวิ่งไปไหนแล้วนั่นน่ะ
หมอให้หมอไปไหนนะ
ผมโดนผมเจ็บหมอเจ็บหมอเจ็บ
ต้นแหลมเลย
พี่มาคารอฟเตรียม standby AT นะพี่
ครับ
ลูกเดียวใช่ป่ะมีลูกเดียวนะ พี่โยนิน
เลสปิดช่องนั้นปิดช่องนั้นเลย
ฝากข้ามเลือดคนเจ็บหน่อยผมเจ็บอยู่ผมเจ็บอยู่
ผมก็เจ็บหมอผมก็เจ็บหมอมานี่หมอมานี่
อ่า
ตั้งสติตั้งสติดูแลคนเจ็บแล้ว
พี่โยนินขึ้นไปแทนผมนั่นแหละขึ้นไปแทนผมแล้วเดี๋ยว
โอเคมาเขาถอยมาก่อนถอยมาก่อนยังไม่ต้อง
โอ้ส่งสองคนมา
standby หรอก
เฮ้ยถอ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 ยก่อนโอ้เจ็บหนักเจ็บหนักพี่
บูบูส่งสองคนมานี่
โอ้โห
บูบูแป๊บนึงครับบูบูเจ็บตอนนี้บูไม่สามารถออกไปได้หรอนะ
มาครับรักษาตัวเดี๋ยวผม cover ให้
ว่าแล้วเราเข้ามาเราอยู่ตรงกลาง
ขอล็อกแคสชาลีนะ
มาเขารักษาผมหน่อย
พี่ปอนอยู่ป่ะ
อยู่เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บหมดเลยโอเค หัวหน้าทีมบูแคทชาลี4นายเลยครับ
พร้อมแล้ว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 
standby แล้ว2นายครับ
มาเขารักษาผมหน่อยรักษาผมหน่อย
พร้อมแล้วครับพร้อมครับพร้อมแล้ว
หลังเข้าหลังเข้า
โอเคเดี๋ยวผมรักษาพี่นี่ก่อน
ดูซ้ายให้อยู่ฝากดูข้างหลังด้วย
ช็อตพี่ไม่ไหวว่ะ
ทราบพี่ ไม่ไหวขนาดไหนพี่ปอนแย่เลย
ขอให้มันสองนายขึ้นมาเลย
หัวหน้าตอนนี้เราแคทบาโว3นายครับทีมบูแคทบาโว3นาย
มาดูเลสดิดูเลสดิ เลสกี่นายแล้ว
โอเคให้ทีมผมส่งไป2คนนะ
เลสตายสองแล้วเนี่ย
โอเคครับผมครับ
รถแตกเลย
ไปเลยพัดไปเลย
โอเคเดี๋ยวผมไปกับพี่โยนินนะ
ไปไหนไปไหน
พี่นินข้ามมาฝั่งนี้ข้ามมาฝั่งนี้มาเสริมกับผมเอา GL มาด้วย
ได้ได้ มาแล้วมาแล้ว
โอเคพี่โยนินขอ GL 1ลูกหลังป้อมหลังป้อม หลังปั๊มหลังปั๊มขอ GL 1ลูกหลังปั๊ม
อ่ะเป็นลูกนั้นเลย
ออกขวาไปแล้วออกขวาไปแล้วพี่ออกขวาไปแล้วรถเทคเข้าออกขวาไปแล้ว
จะไปเข้าใช่ไหม
ใช่ได้เข้าออกขวาไปแล้ว
ไกลเกินหน่อยเมื่อกี้100 เมตร จะได้เข้าเหรอ
ใช่พี่นินแค่ได้เข้า เห็นเลยเมื่อกี้รอเลย
ป๋าระวังโดนหลังยิง
เดี๋ยวมากลับมาเดี๋ยวมากลับมา
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ
ก่อนบางนี้หมอหนักเลยว่ะ
กระตุกมาก